อ่ะพาพ่อแม่พี่น้องมา ชมวิวบรรยากาศ ชายทะเล แล้วก็มีท่าเรือ เล็กๆน้อยๆท่าเรือท่องเที่ยว มีเรือนำเที่ยวนะครับลำใหญ่ๆพุ่นเดี๋ยวไปไกล อ่า อันนี้น้อง ยังบาเรือนะครับหม้องของ เอาของลงมามาจากรัฐใดก็มาลงนี่ล่ะ อันนี้สิพาพี่น้อง เบิ่งชม วิวทิวทัศน์ วิวทิวทัศน์ ซุมเรือ บ่แม่นเรือหาปลาเด้อครับ เรือน้อยเรือ ท่องเที่ยวเล่นซื่อซื่อ คนมีกะตังเขาเจ้ามีเรือ ตกปลาเอย ขี่เล่นซื่อซื่อก็มีดอก คนมีเงินน่ะมีกะตังเนาะเขาเจ้าซื้อเรือ ไปท่าตกปลาแหน่สิไปเล่นน้ำทะเลแหน่ ส่วนมากก็จะไปตกปลาแหละครับ มัน แห่ออกมา แห่ออกมาแล้วก็ มีท่าเรือจอด กลางท่าเรือก็ติดภูเขาพอดี วิวบรรยากาศดีดีครับ เออเบิ่งแล้วสิพา ออกไปเด้อบัด พาพี่น้องออกไปไปทางเส้นเก่าเด้อครับ เส้นเก่าล่ะไปเรื่อยๆเบิ่งเบิ่งครับฟังเพลงไปนำ อ่าสิกวัด เสียงรบกวนจักหน่อยเด้อครับเสียงธรรมชาติเทิงไก่ยังหยัง เนี่ยธรรมชาติไก่ก็ไก่ป่าเด้อครับหลายๆ เออ ชมวิว ชมวิวไปเรื่อยๆครับ อ่าสิพาพี่น้องกลับบ้านแล้วไปข้าง เรือนำเที่ยวนะครับเรือใหญ่ มองอยู่ไกลคือบ่ใหญ่ปานใดเด้อ เข้าไปใกล้ใหญ่ใหญ่ มันจะเข้าไปทางในเขาเขาก็บ่ให้เข้าบ่แม่นพนักงานในหั้น มี security อยู่ ยาม รักษาประตูอยู่ เลยเข้าบ่ได้ เบิ่งแต่ทางนอกล่ะครับ เออเรือเดะครับบ่แม่นตึกเดะนี่ พี่น้องสิว่าตึกบ่แม่นเดะนี่ เรือสำราญ
ตัวนี้ก็ไปทางในครับ มีทางหนึ่งเขาไปเข้าไป
ออกมาแล้วก็มา ติดถนนใหญ่ ของลงมาจากเรือสินค้า มาลงนี้ ทีนี้หมดเท่านี้นะครับเด้อ อ่าพ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อกับผู้ติดตาม เอ่อโดนๆที่ เพราะว่าบ่มีเวลาให้พี่น้องเบิ่ง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับเด้อผมจะมีคลิปใหม่ๆให้เบิ่ง โอเคครับ